สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับของรถ BYD Dolphin และ Atto 3 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมสอนวิธีการใช้งานโดยละเอียดไปแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็น trick ที่ผมเพิ่งพบนะครับ อันใหม่นะก็เลยจะมาแนะนำเสริมเพิ่มเติมเข้าไปจากคลิปเดิมนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง Adaptive Cruise Control ไว้แล้วนะครับ ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่า ตัว ไฟนะครับที่เป็น Adaptive Cruise Control เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วปกติเวลาเราปรับเพิ่มลดความเร็วนะครับ เราก็จะใช้ปุ่มข้างพวงมาลัยปุ่มทางซ้ายมือนี่นะครับ ในการกดเพิ่มนะครับ หรือว่าลดนะครับ ก็กดขึ้นหรือว่ากดลงแบบนี้นะครับ ในการใช้งานนะครับ เวลาเรากดนะเดี๋ยวผมจะถ่ายที่หน้าจอให้ดูนะครับ สังเกตที่หน้าจอก็คือเวลาเราเพิ่มเนี่ย เราจะเพิ่มทีละ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ เวลาลดก็เช่นกันก็จะลดทีละ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ จะเห็นว่า ความเร็วเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละหนึ่งเห็นไหม เห็นไหมแล้วผมสามารถที่จะค้างไว้ที่เลข ที่ไม่ใช่ หน่วยเป็น 5 หรือเป็น 0 นะครับ ได้นะครับ ลดลงก็เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกอันนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ เราตั้งความเร็วไว้ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะ ตั้งความเร็วลดลงนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เราไม่ต้องการลดทีละ 5 หรือว่าทีละ 1 นะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ความเร็ว 78 นะครับ เร็ว 80 กว่าแล้วแต่ไม่ถึงความเร็วที่ตั้งไว้ 130 อ่ะ ผมต้องการจะลดให้อยู่ที่ความเร็วเท่านี้ เห็นไหม ความเร็วลงมาเหลือ 93 เลยนะครับ เมื่อกี้ในกรณีกลับกันเดี๋ยวผมได้ความเร็วให้ลงมาเหลือน้อยๆก่อน สมมติตอนนี้ 70 นะครับ 70 แต่ผมเร่งความเร็วไปเนี่ย เป็น 90 กว่านะครับ ผมก็กดอีกที เห็นไหมก็จะขึ้นความเร็วไปที่ ความเร็วที่ผมเหยียบอยู่เมื่อกี้เลยนะ ก็เป็น 99 นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการนะครับวิธีการเอาอันแรกก่อน อันแรกเมื่อกี้ก็คือการเพิ่มขึ้นทีละ 1 ใช่ไหมฮะ หรือว่าลดทีละ 1 นะ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือ เราก็ กดตัวปุ่มตรงนี้ดันขึ้นนะครับค้าง นะเนี่ยผมดันค้างไว้ในความเร็วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ ลดลงก็เช่นกันนะครับผมดันลงนะครับ ดันลง ตัวเลขมันก็จะค่อยๆลดลงนะผมหยุดที่ตรงไหนมันก็จะค้างอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ เป็น8เท่าไหร่นะ96ครับ ทีนี้ทริคอีกอันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เพิ่มลดความเร็วอย่างรวดเร็วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราตั้งผมตั้งไปก่อนนะที่115นะครับ ผมก็จะใช้ปุ่มเดิมนี่แหละ แต่จะใช้ปุ่มกดลงนะครับ แต่ว่ามีเพิ่มนิดนึงก็คือเราเหยียบคันเร่งนะครับ เราเหยียบคันเร่ง สมมุติผมตั้งไว้ที่130นะเหมือนเดิม เรากดคันเร่งเข้าไปนะครับ กดคันเร่งนะครับ อันนี้ในกรณีรถนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีรูปสีแดงขึ้นที่ท้ายรถนะครับ จะเขียนว่าเกินกำลังเร่งนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทย แต่บางทีก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมันเซ็นเซอร์ด้านท้ายรถมันทำงานนะครับ เรากดคันเร่งฮะ เสร็จแล้วเรากดปุ่มลงนะครับ กดปุ่มนี้ลงทีหนึ่งนะครับ มันก็จะปรับไปให้เลยนี่เอาใหม่อีกทีนะ ผมเซตเอาไว้ที่ 50 เลยแล้วกัน มันจะได้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วผมเติมคันเร่งเข้าไปนะครับ ผมกดลงหนึ่งทีนะครับ ก็จะเป็นความเร็วที่ตั้งไว้นะครับแค่นี้เองครับ ก็เป็นทริคง่ายๆ2ทริคนะครับ วันนี้แต่มีประโยชน์มากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับคลิปสั้นๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ